หนาวไหมเราไอ้เสือเอ้ย หนาวกันเลยสิ หนาวไหมลูก ถ่ายหนาวอ่ะ อู้คือตาโจ๊กเลย นะครับ ก็ อากาศเย็นนะครับขอบคุณเจ้าของผ้าห่มขอบคุณนะฮะ นะ นอนรักกันนะฮะ เราฝึกเนี่ยถ้าเราไม่ให้เขากัดมันจะดีอะ รักกันดีถ้าได้กัดสักทีก็จะเลยนะฮะ ก็ฝาก เพื่อนใหม่นะฝากผู้ติดตามใหม่นะเออ เข้ามาร่วมช่วยค่าอาหารได้ฮะจะส่งไปอาหารให้เราก็ได้หรืออะไรก็ได้ฮะ ตอนสิ้นเดือนตอนนี้ก็มีที่อยู่ตรงนั้นนะฮะ นะครับ เราขอความช่วยเหลือท่านแค่พอเราอยู่รอดได้นะฮะ ไม่ได้ขอว่าฟุ้งเฟ้อขอจนแบบเกินไปเกินความเป็นจริงขอจนแบบ คือ ขอจะเกินพอดีเนาะโอเค นะครับฝากด้วยนะครับ อากาศเย็นนะฮะ